สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ดี บอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมสวายเรียง เอฟ ซี ทีมในศึกแคมโบเดียพรีเมียร์ลีกที่ต้องลงแข่งขันกับทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยในศึกอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพหรือว่าในศึกช้อปปี้คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในรอบแบ่งกลุ่ม เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมพระขันราชสวายเรียง เอฟ ซี หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกสั้นๆว่าสวายเรียง เอฟ ซี สโมสรดังจากศึกแคนโบเดียพรีเมียร์ลีก เป็นสโมสรที่ตั้งอยู่ในเมืองสวายเรียง จังหวัดสวายเรียง ประเทศกัมพูชา ซึ่งสโมสรสวายเรียงก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือว่า ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ก่อตั้งขึ้นมาในนามของทีมสโมสรตำรวจและทหาร และตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญ ก่อนที่ในปี สองพันเจ็ด จะเปลี่ยนมาใช้ชื่อพระขันราช เอฟ ซี ก่อนที่ในปี สองพันสิบสาม จะมาได้เจ้าของใหม่และมีการย้ายจากที่เดิมมาอยู่ที่เมืองสวายเรียง พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นพระขันราชสวายเรียง เอฟ ซี และใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบัน ทีมสวายเรียงนั้นมีรังเหย้าชื่อว่าสวายเรียงสเตเดียมที่เพิ่งผ่านการปรับปรุงใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา จากตอนแรกที่มีความจุ สองพันหกร้อย ที่นั่ง กลายมาเป็น สี่พัน ที่นั่ง โดยสโมสรสวายเรียงนั้นเป็นหนึ่งในสโมสรที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในศึกฟุตบอลแคนโบเดียพรีเมียร์ลีกในยุคใหม่ หลังเป็นทีมที่คว้าแชมป์แคนโบเดียพรีเมียร์ลีกได้ถึง สาม ครั้ง ในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบเก้า และฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และยังเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยฮุนเซนคัพมากที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง ห้า สมัย เริ่มจากฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สองพันสิบห้า สองพันสิบเจ็ด และ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และแคนโบเดียซูเปอร์คัพอีกหนึ่งสมัยในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกัน โดยณปัจจุบันนั้นทีมสวายเรียงได้ใช้บริการเฮดโค้ชอย่างทางด้านของโจเซฟมุนยอส หรือว่าเป๊ปมุนยอส กุนซือชาวสเปนวัย สี่สิบห้า ปี โดยมุนยอสนั้นรับงานกุนซือครั้งแรกในฐานะโค้ชฟิตเนสของสโมสร ยู อี ไลดา ทีมในลีกล่างของสเปนในช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันหก ก่อนจะเลื่อนขึ้นมาเป็นโค้ชทีมชุด ยู สิบเก้า ของทีมในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะย้ายมาคุมทีมเป็นผู้ช่วยโค้ชในทีมชุด ยู สิบเก้า ของบาร์เซโลนาในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า ในช่วงนั้นมุนยอสเป็นผู้ช่วยโค้ชของคอดี้วินยาว ก่อนทั้งสองคนจะได้เลื่อนขึ้นมาเป็นคนคุมทีมชุด บี ของบาร์เซโลนาในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ได้คุมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังแต่ผลงานย่ำแย่มากๆ พาทีมเอาชนะ สอง นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไปถึง สิบสอง นัดพาทีมเก็บได้เพียงแค่ สิบ คะแนน และพาทีมจมบ๊วยอันดับสุดท้ายของตารางคะแนน ก่อนทั้งสองคนจะได้ย้ายไปเป็นโค้ชของทีมในจีนอย่างชิงเต่าห่วงไห่ โดยทำตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนจะย้ายออกไป แต่คราวนี้มุนยอสไม่ได้ตามเป็นผู้ช่วยของคอดี้แล้ว แต่ย้ายไปเป็นผู้ช่วยของเซี่ยวเผิงลี่ ในทีมซานดงลู่หนึ่งในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะโดนดึงไปเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติจีน และทำต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่เขานั้นจะได้รับข้อเสนอมารับงานเป็นเฮดโค้ชกับสวายเรียง เอฟ ซี โดยนับเป็นการคุมทีมสโมสรชุดใหญ่เป็นครั้งแรกของเจ้าตัวเลย ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ประเดิมงานแรกด้วยการพาทีมสวายเรียงจบด้วยการคว้าดับเบิลแชมป์ครั้งแรกของสโมสร และพาทีมคว้าตั๋วลุยศึกฟุตบอลอาเซียนคัพแชมเปี้ยนชิพหรือว่าในศึกช้อปปี้คัพในฤดูกาลนี้ โดยจนถึงปัจจุบันเขามีสถิติคุมสวายเรียง เอฟ ซี รวมทั้งหมด สามสิบเก้า นัด ชนะ สามสิบสอง นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป สาม นัด ยิงได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ประตูเสียไป สี่สิบสอง ประตู และแผนการเล่นหลักๆที่เขามักจะใช้ส่วนใหญ่เป็นระบบ สี่ สาม สาม แบบเน้นเกมรุกเข้าบทบี้ใส่คู่แข่ง ในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมสวายเรียง เอฟ ซี ชุดใหญ่นั้นประกอบด้วยผู้รักษาประตู สี่ คนไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของหมายเลขหนึ่ง เคนเดสโสเทวัฒนา ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบ ปีชาวแคนโบเดีย ต่อมาคือหมายเลข สิบแปด เป็นทางด้านของเอ็มสุวรรณรัตน์ ผู้รักษาประตูวัย สามสิบ ปีชาวแคนโบเดีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด สาม นัดเสียไป สาม ประตู ต่อมาคือหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เป็นทางด้านของวิรักดารา ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบ ปีชาวแคนโบเดีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ด นัด เสียไป ห้า ประตู เก็บได้ สาม คลีนชีท โดนไป หนึ่ง ใบแดง และเคยติดทีมชาติแคนโบเดียชุดใหญ่ สอง นัด ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา นัดแรกเขาเก็บคลีนชีทได้ โดยการบุกไปเสมอศรีลังกา ศูนย์ศูนย์ ก่อนนัดที่สองกลับมาเล่นในบ้านเสมอไป สองสอง ก่อนโดนจุดโทษแพ้ไป สี่ ประตูต่อหก แบบเซฟไม่ได้เลยสักครั้งเดียว คนต่อมาคือทางด้านของหมายเลข สามสิบเอ็ด แสงหานคุณผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบ ปีชาวแคนโบเดีย มาต่อกันที่กองหลังอีก เจ็ด คนประกอบด้วยทางด้านของหมายเลขสาม สัตโรสิบแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวแคนโบเดีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด สี่ นัดในฤดูกาลนี้ทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ และเคยติดทีมชาติแคนโบเดียไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดทำไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ด้วยกัน ต่อมาคือหมายเลขห้า ทางด้านของเสยวิสาร เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมวัย ยี่สิบเก้า ปีชาวแคนโบเดีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ด นัดในฤดูกาลนี้ และเคยติดทีมชาติแคนโบเดีย เจ็ดสิบเอ็ด นัดทำไป สี่ ประตู เคยลงสนามพบกับทีมชาติไทยใน เอ เอฟ สองพันยี่สิบสอง ที่แพ้ให้กับทีมชาติไทยไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ในฐานะกัปตันทีมชาติ เจ้าตัวมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการขยับออกไปเล่นทางฝั่งแบ็กซ้ายได้อีกด้วย คนต่อมาคือทางด้านของหมายเลขสิบสาม ซาเรตกริยา แบ็คขวาวัย ยี่สิบแปด ปีชาวแคนโบเดีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด เก้า นัดในฤดูกาลนี้ โดนไป สาม ใบเหลือง เคยติดทีมชาติแคนโบเดียไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ โดย หนึ่ง ประตูที่เขาทำได้นั้นคือการยิงใส่ทีมชาติอินโดนีเซีย ในศึกบอล เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสอง แต่ทีมกัมพูชานั้นแพ้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งมาต่อกันที่หมายเลข ยี่สิบสี่ เป็นทางด้านของนีซกรี แบ็คขวาวัย ยี่สิบสาม ปีชาวแคนโบเดีย ตำแหน่งหลักของเขานั้นคือแบ็คขวา แต่เคยถูกส่งลงเล่นหลายตำแหน่งในเกมรับ ทั้งแบ็คซ้ายและแบ็คขวา เซนเตอร์แบ็ค รวมถึงวิงแบ็คซ้ายและวิงแบ็คขวาอีกด้วย ถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์คนหนึ่งเลยให้กับทีมสวายรีสำหรับคนนี้ คนต่อมาคือทางด้านของหมายเลข หกสิบเอ็ด ทากาชิโอดาวาระ เซนเตอร์แบ็ควัย สามสิบเอ็ด ปีชาวญี่ปุ่นโดยเขานั้นในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด เก้า นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ โดยในศึกช้อปปี้คัพในรอบคัดเลือกที่พบกับยังเอเลฟเฟนทั้งสองนัดเจ้าตัวทำไปนัดละ หนึ่ง แอสซิสต์เลยทีเดียว คนต่อมาคือทางด้านของหมายเลข เก้าสิบสาม เป็นทางด้านของเทียรี่จันทบิน เซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบสาม ปีชาวแคนโบเดีย โดยเขานั้นเป็นคนแคนโบเดียที่ไปเกิดในฝรั่งเศสทำให้มีทั้งสองสัญชาติเขาลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด สาม นัด และเคยติดทีมชาติแคนโบเดียไปทั้งหมด สี่สิบแปด นัดทำไป สาม ประตู ในสมัยที่เขาเป็นนักเตะเยาวชนนั้น เขาเคยเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของทีมชาติฝรั่งเศส ชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี และเป็นอดีตเด็กปั้นของทีมสตาร์บวก เคยลงเล่นในลีกล่างของฝรั่งเศส และยังเคยมาลงเล่นในไทยกับสโมสรกระบี่ เอฟซี ในปี สองพันสิบเจ็ด และเคยย้ายมาเป็นนักเตะของสุโขทัย เอฟซี ในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ไม่เคยลงสนามอย่างเป็นทางการเลยให้กับทีมค้างคาวไฟ มาต่อกันที่นักเตะกองกลางมีทั้งหมด แปด คน ไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของหมายเลขหก ฮิคารุมิซุโนะ กองกลางตัวรับวัย สามสิบสาม ปีชาวญี่ปุ่น ที่โอนสัญชาติมาเป็นแคนโบเดียเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง หลังจากมาค้าแข้งในประเทศแคนโบเดียมายาวนานถึง แปด ปีด้วยกัน โดยในฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด หก นัดทำไป หนึ่ง ประตู แม้ตำแหน่งหลักของเจ้าตัวนั้นจะเป็นกองกลางตัวรับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเจ้าตัวมักจะถูกส่งลงเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งในฤดูกาลนี้ทั้ง หก นัด นักเตะแคนโบเดียโอสัญชาติคนนี้นั้น เขาลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทุกนัด และเจ้าตัวเคยติดทีมชาติแคนโบเดียไป สอง นัดในเอเชียคัพรอบคัดเลือกเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา นัดแรกบุกไปเสมอศรีลังกา ศูนย์ศูนย์ ก่อนที่นัดที่สอง จะเล่นในบ้านเสมอกับศรีลังกา สองประตูต่อสอง ก่อนที่จะโดนจุดโทษแพ้และตกรอบไปแบบน่าเสียดาย มาต่อกันที่หมายเลขสิบ เป็นทางด้านของแดนนี่คูชกองกลางวัย สามสิบสาม ปีชาวแคนโบเดีย โดยเขานั้นมีสัญชาติฝรั่งเศสด้วยจากการที่เจ้าตัวนั้นเกิดที่ดินแดนน้ำหอม โดยเขานั้นลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด เจ็ด นัด เคยติดทีมชาติแคนโบเดียไปทั้งหมด สิบ นัด แต่ในครั้งล่าสุดต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันยี่สิบสอง นู่นเลย มาต่อกันที่หมายเลข สิบสี่ เป็นหน้าของโซวานดาวนา ปีกซ้ายวัย ยี่สิบ ปีชาวแคนโบเดีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด สาม นัดในฐานะตัวสำรองทั้ง สาม นัดเลย และคนต่อมาคือทางด้านของหมายเลข สิบหก คิมซกยูทกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีชาวแคนโบเดีย โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด แปด นัดทำไป หนึ่ง ประตู และก็อีก หนึ่ง แอสซิสต์ และเคยติดทีมชาติแคนโบเดียไป ห้า นัด โดยเจ้าตัวเป็นกองกลางสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้เกือบทุกจุดในแผงกองกลาง รวมถึงสามารถถอยไปยืนเป็นแบ็กซ้ายและแบ็กขวาได้อีกด้วย โดยตำแหน่งหลักของเจ้าตัวนั้นมักจะเป็นแบ็กซ้ายและแบ็กขวาและกองกลางตัวรับเป็นหลัก มาต่อกันที่ทางด้านของหมายเลข ยี่สิบห้า โชสินทิกองกลางตัวรับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวแคนโบเดีย โดยฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไปทั้งหมด สี่ นัด และเคยติดทีมชาติแคนโบเดียไป สาม นัดด้วยกัน คนต่อมาคือหมายเลข ยี่สิบหก มินรัตนาถกองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีชาวแคนโบเดีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด แปด นัด ทำไป สาม ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ เคยติดทีมชาติแคนโบเดียไปทั้งหมด เจ็ด นัด โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางสารพัดประโยชน์ที่สามารถดันขึ้นไปเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งในแผงเกมรุกอย่างในเกมทีมชาตินัดล่าสุดเจ้าตัวถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำ ส่วนในเกมช้อปปี้คัพในนัดแรกที่เจอกับตรังกานูนั้น เจ้าตัวก็เป็นคนมาลงยิงประตูหนีห่างเป็น สาม ประตูต่อหนึ่งได้อีกด้วย มาต่อกันที่หมายเลข ยี่สิบแปด เป็นนางของเรียวฟูจิอิ กองกลางตัวรับวัย ยี่สิบแปด ปีชาวญี่ปุ่น โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด แปด นัดทำไป หนึ่ง แอสซิสต์โดยเจ้าตัวเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ เกิดที่ฮ่องกง และไปเติบโตที่สหรัฐอเมริกา ทำให้เจ้าตัวนั้นได้เริ่มเล่นฟุตบอลที่สหรัฐอเมริกากับ แอล เอ Galaxy ในทีมเยาวชน ก่อนจะขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดสอง และยังเคยย้ายไปเล่นในลีกสวีเดนก่อนมาเล่นในลีกเอเชียอีกด้วย คนต่อมาคือหมายเลข ยี่สิบเก้า สวนสุวรรณ กองกลางตัวรับวัย ยี่สิบเก้า ปีชาวแคนโบเดีย โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด สาม นัดทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ มาต่อกันที่กองหน้ามีทั้งหมด แปด คนด้วยกัน ประกอบด้วยทางด้านของหมายเลข เจ็ด ปรักมณีอุดม ปีกขวาวัย สามสิบ ปีชาวแคนโบเดีย ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่ง นัดทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ และเคยติดทีมชาติแคนโบเดียไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด ทำไป เจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวมักถูกจับลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาและกองกลางตัวรุก มาต่อกันที่หมายเลข แปด เป็นหน้าของปาโบลกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีชาวบราซิล ฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด เก้า นัด ทำไป เก้า ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ นำเป็นดาวซัลโวของทีมในฤดูกาลนี้ และในรายการช้อปปี้คัพ รวมถึงรอบคัดเลือกด้วย เจ้าตัวถือว่าท็อปฟอร์มมากๆ เขานั้นยิงไป ห้า ประตูเลยจาก สาม นัดที่เขาลงเล่นในรายการนี้ เพราะฉะนั้นทีมกระต่ายแก้วต้องปิดตัวนี้ให้ดีเลย เขาอันตรายมากๆไม่ควรจะให้เขานั้นง้างเท้ายิงหรือสร้างโอกาสทำประตูแบบเน่งๆ ไม่งั้นอาจจะน้ำตาตกก็เป็นได้ มาต่อกันที่หมายเลขเก้าเป็นทางด้านของกาเบรียลซินวา ปีกซ้ายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวบราซิล โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด เก้า นัด ทำไป สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ในรายการช้อปปี้คัพ รวมถึงรอบคัดเลือก เจ้าตัวทำไป สอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์จาก สาม นัดที่ผ่านมา โดยมีส่วนร่วมกับประตูทุกนัดเลย มาต่อกันที่หมายเลข สิบเอ็ด เป็นทางด้านของนิกเทเลอร์ปีกขวาวัย ยี่สิบหก ปีชาวแคนโบเดีย และเป็นลูกครึ่งสหรัฐแคนโบเดียด้วย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ด นัด ทำไป สอง แอสซิสต์ และเคยติดทีมชาติแคนโบเดียไปทั้งหมด สิบสาม นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวเป็นคนอเมริกันและยังเป็นอดีตนักเตะของออร์แลนโดซิตี้ทีม บี โดยเจ้าตัวนอกจากจะเป็นปีกแล้วยังสามารถถอยมาเล่นเป็นวิงแบ็กและทั้งซ้ายทั้งขวาได้อีกด้วย โดยฤดูกาลปัจจุบันนี้เขามักจะถูกจับไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กขวาเป็นหลัก เรามาต่อกันที่หมายเลข สิบเจ็ด เป็นทางด้านของบุญพระจันทร์บุญคง ปีกขวาวัย ยี่สิบสาม ปีชาวสปปลาว โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ด นัด ทำไป สาม ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ และเคยติดทีมชาติสปปลาวไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัด ทำไป ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ และในปัจจุบันเจ้าตัวยังเป็นกัปตันทีมของทีมชาติลาวในชุดปัจจุบันอีกด้วย โดยเจ้าตัวนั้นนอกจากเล่นปีกขวาแล้วยังสามารถลงเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งในแผงเกมรุก รวมถึงถอยมาเป็นกองกลางตัวรุกได้อีกด้วย มาต่อกันที่หมายเลข สิบเก้า เป็นทางด้านของณรงค์กะกดา กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีชาวแคนโบเดีย โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด สอง นัดทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ และเคยติดทีมชาติแคนโบเดียไปทั้งหมด สอง นัด แต่ในนัดล่าสุดที่เจ้าตัวติดทีมชาติต้องย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นู่นเลย ต่อมาคือหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เป็นทางด้านของคริสเตียนดอสซานโตส ปีกซ้ายวัย ยี่สิบเก้า ปีชาวบราซิล โดยฤดูกาลนี้นั้นเขามีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดี โดยลงเล่นไปทั้งหมด เก้า นัด ทำไป หก ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวนั้นสามารถลงเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงเกมรุก และในรายการช้อปปี้คัพ รวมถึงรอบคัดเลือก เจ้าตัวทำไป สอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ จาก สาม นัดที่ผ่านมาที่เขาลงเล่น โดยมีส่วนร่วมกับประตูทุกนัดเลย และทั้ง สาม นัดยังลงเล่นตำแหน่งไม่ซ้ำกันทั้ง สาม นัดอีกด้วย และคนสุดท้ายของทีมเป็นทางด้านของหมายเลข สามสิบ เนียนโสซิดาน ปีกขวาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวแคนโบเดีย โดยในฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด แปด นัด ทำไป สาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ โดยทางด้านของตัวเขานั้นเคยติดทีมชาติแคนโบเดียไปถึง เก้า นัด ทำไป หนึ่ง ประตู โดยในเกมทีมชาตินัดล่าสุดที่เสมอกับศรีลังกา สองสอง เจ้าตัวเป็นคนทำประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ให้กับทีมได้อีกด้วย เรามาดูทางฝั่งผลงานในฤดูกาลปัจจุบันของทีมสวายเรียงกันบ้าง ตอนนี้ทีมรั้งอยู่อันดับที่สองของศึกแคนโบเดียพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพัน ยี่สิบห้า โดยพวกเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด ห้า นัด ชนะ สี่ นัดแพ้ หนึ่ง นัด ทำได้ สิบเก้า ประตูเสีย สาม ประตูมี สิบสอง คะแนน คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างพนมเปญคาว เอฟ ซี สาม คะแนน ส่วนในศึกฟุตบอลถ้วยมีศึกแคมโบเดียซูเปอร์คัพในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นก่อนเริ่มฤดูกาลปกติ โดยเป็นหน้าของสวายเรียงสามารถเฉือนเอาชนะพนมเปญคราวไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง และคว้าแชมป์ไปครองเป็นครั้งแรกของทีมอีกด้วย ส่วนสถิติในการลงเล่นในศึกฟุตบอลระดับนานาชาติของทีมสวายเรียงนั้น พวกเขาเคยลงเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี คัพเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แต่จบลงที่รอบแบ่งกลุ่มเท่านั้น และเคยลงเล่นในศึกบอล เอ เอฟ ซี President Cup หรือว่า Challenge League ในปัจจุบัน หนึ่ง ครั้งในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แต่จบลงที่รอบแบ่งกลุ่มเช่นเดียวกัน และเคยถูกชวนไปแข่งขันในศึกบอลสิงคโปร์คัพในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เช่นเดียวกัน ซึ่งไปแพ้ในรอบแรกให้กับ อาร์ บี เอส เนียตะสิงคโปร์ทั้งสองฤดูกาลเลย ส่วนในรายการ Shopee Cup ในฤดูกาลนี้นั้น ถือว่าทีมสวายเรียงนั้นมีผลงานที่ค่อนข้างดี พวกเขานั้นในรอบเพลย์ออฟเอาชนะยังเอเลฟเฟนไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง และบุกไปชนะยังเอเลฟเฟน สาม ประตูต่อสอง ทำให้ผลงานสองนัด ทางด้านของสวายเรียงเอาชนะยังเอเลฟเฟนไปด้วยสกอร์ แปด ประตูต่อสาม ทำให้เข้ารอบมาสู่ในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งพวกเขานั้นยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการเล่นเจอกับตรังกานู เอฟ ซี และบุกไปเอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง ทำให้ในรายการนี้นั้นเล่นมา สาม นัดพวกเขาสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ทั้ง สาม นัดรวดเลย และยังไม่พลาดพลั้งให้กับทีมไหนเลยในฤดูกาลนี้ ส่วนผลงานของทีมสวายเรียงในการเจอกับสโมสรจากประเทศไทยนั้น พวกเขาไม่เคยลงดวลกันในเกมอย่างเป็นทางการเลย แต่มีเคยแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องบ้าง อย่างเช่นในวันที่ ห้า กรกฎาคม เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ก็เคยเดินทางมาอุ่นเครื่องกับสโมสรบริสเซล เอฟ ซี และเป็นฝ่ายเอาชนะไปด้วยสกอร์ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมประขันราชสวาเรีย เอฟ ซี สโมสรจากแคมโบเดียพรีเมียร์ลีกที่ต้องลงดวลกับทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดในศึกบอลอาเซียนคัพแชมเปี้ยนชิพหรือว่าช้อปปี้คัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในรอบแบ่งกลุ่ม โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน เวลา สิบเก้า นาฬิกาถ้าเพื่อนๆก็อย่างไรก็มาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ